สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องของผมเองนะครับ รถเข้าใหม่หนึ่งคันครับผม เป็น Isuzu D-Max ปีศูนย์สามนะครับปีสองพันสาม ตัวเตี้ยนะครับผม เอส แอล เอ็กซ์ แต่ได้เป็นตัวท็อปเครื่อง สามพัน นะครับเครื่อง สามพัน Direct Injection ตำหนินะครับผมตัด สุดก่อนเก็บงานนะครับภาษีขาดสองปีครับผมภาษีหกหก แล้วก็ มีสีต้องเก็บสีตีอาบทั้งคันนะครับ ตีอาบน้ำทั้งคัน ตัดให้ถูกๆครับผมคันนี้ตัดให้ถูกๆภายในสวยครับ ภายในสวยๆเบาะมีขาดบ้างนะครับผมแต่ว่าคอนโซลต่างๆโอเคเลยนะครับ ช่องแอร์ต่างๆสภาพพวงมาลัยพวงมาลัยเรือนไม้ หัวเกียร์ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับผม ประมาณนี้นะครับ หมุดเมคอาร์คเดิมนะครับผมหมุดเมคอาร์คเดิมๆ ท้ายเดิมครับผม liner พร้อมใช้งานนะครับ ท้ายเดิม มาสู่ฝั่งนี้บ้าง นี่นะครับ ประมาณนี้เลย สีหลังคาโอเคอยู่นะครับผม D-Max Direct นะครับ สามพัน มาดูห้องเครื่องครับผม แป๊บนึงนะครับ นี่ครับผมห้องเครื่องประมาณนี้เลยนะครับ เครื่อง สามพัน เพจอยู่ตรงนี้ครับผม สีเคลียร์มา ทั้งคันแล้วนะครับผม ประมาณนี้เลยสีเคลียร์มาทั้งคันแล้วแต่ว่าหน้าไม่โดนมานะครับหน้าไม่โดน หน้าไม่มีโดนมานะครับ เครื่องก็แห้งๆครับผม ตอนนี้สตาร์ทให้ดูยังไม่ได้นะครับเพราะว่า รถเพิ่งเข้ามานะครับผมยังไม่เช็คว่า ตอนนี้รถแบตหมดนะครับ ขาย ตามสภาพนะครับคันนี้ เจ็ดหมื่นห้าพันบาทครับผม เจ็ดหมื่นห้าพันบาท แต่ว่าตอนขับก็ขับมาปกตินะครับ แต่ว่าตอนนี้แบตหมดครับ ตัดออกให้เลยครับผมเดี๋ยวเก็บให้ก่อนส่งเช่นเคยครับผม รถติดขับได้ปกติครับผมคันนี้ช่วงล่างดีด้วย ผมไปขับมาเองเลยนะครับคันนี้ ประมาณนี้ครับผมรถเทิร์นมาครับ ก็เลยตัดออกตามสภาพ ได้มาก็พาราตึงอยู่ครับพี่ตัดออกให้ก่อนเลยครับผม ใครสนใจ ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า สอง ครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ คันนี้ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับพี่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ขอบคุณครับ